สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง MeeKhao Channel วันนี้ก็จะพามาดู สิบ อันดับดารา เอ วี ที่สวยที่สุดในค่าย SOD ซึ่งก็ถือว่าเป็นค่ายหนัง เอ วี ค่ายใหญ่ระดับ Big สาม ในอุตสาหกรรม เอ วี ญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ โดยค่ายนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำแค่หนัง เอ วี อย่างเดียวนะครับ ยังนำแบรนด์ของค่ายไป collab กับงานดีไซเนอร์ แล้วผลิตออกมาเป็นสินค้าแฟชั่นออกขายอีกด้วย ไปจนถึงทำบาร์นั่งดื่มสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ที่ลูกค้าเนี่ยจะสามารถนั่งดื่มกับสาวๆในค่ายสังกัด SOD ได้ด้วย ซึ่งค่ายนี้เนี่ยก็ถือว่าชอบทำอะไรใหม่ๆนะครับ อย่างค่าย Forino ที่เป็นค่ายน้องใหม่อยู่ในเครือ SOD ที่ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะครับว่าอยู่ในเครือ เอส วัน โดยค่ายนี้เนี่ยก็จะทำหนัง เอ วี ลงในแอป เอช เอ็กซ์ ซึ่งจะเป็นแอปดูหนังแบบจ่ายรายเดือนนะครับของญี่ปุ่น คล้ายๆกับ Netflix บ้านเราเลย ก็ถือว่าเป็นค่ายหนังที่กล้าทำอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยมันก็เป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆนะครับมีค่ายหนัง เอ วี อยู่ในเครือเนี่ยมากกว่า สิบ ค่ายด้วยซ้ำไป แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะรวบรวมเฉพาะค่ายหนังที่ใช้ชื่อขึ้นต้นว่า SOD โดยค่ายที่ใช้ชื่อขึ้นต้นว่า SOD เนี่ยก็มีมากถึง ห้า ค่ายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดู สิบ อันดับดารา เอ วี ที่สวยที่สุดใน ห้า ค่ายนี้นะครับ จะมีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตามไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ นะครับกับน้องมาซามิอิชิคาวะ โดยในปี สองพันสิบห้า นะครับเธอก็ได้เข้ามาทำงานกับบริษัท SOD ในตำแหน่ง พี อาร์ ตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะเป็นพนักงานทั่วไปนะครับที่ทำงานอยู่เบื้องหลังกองถ่ายนั่นเอง ก่อนที่ในปี สองพันสิบหก นะครับเธอก็ได้เดบิวต์ขึ้นมาเป็นนักแสดง เอ วี แบบเต็มตัว โดยหนังเปิดตัวเดบิวต์เรื่องแรกของเธอกับทางค่าย SOD Star ก็มีชื่อว่า เอส ที เอ อาร์ หกหกสาม จนถึงปัจจุบันเนี่ยเธอก็มีผลงานออกมาแล้วมากมายมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง และเธอก็ยังคงอยู่กับค่าย SOD อยู่นะครับและได้ขึ้นมาเป็นดาราแถวหน้าของค่าย SOD มาต่อที่อันดับที่ เก้า นะครับกับ Aozora Hikari ก่อนที่เธอจะมาเดบิวต์เป็นนักแสดงหนัง เอ วี เธอเคยเป็นนักเรียนพยาบาลมาก่อนนะครับ แต่สุดท้ายเธอก็ได้ตัดสินใจเลิกกับแฟนและย้ายไปโตเกียวเพื่อไปเป็นดารา เอ วี ซึ่งรหัสหนังเรื่องแรกที่เธอเดบิวต์กับทางค่าย SOD เมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ก็มีชื่อว่า เอส ที เอ อาร์ เอส หนึ่งสามแปด จนถึงปัจจุบันเนี่ยเธอก็มีผลงานออกมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ เรื่องนะครับมาต่อที่อันดับที่ แปด นะครับกับยูเมะทาเคดะซึ่งเธอคนนี้ก็มีประวัติไม่เยอะนะครับ แต่เธอก็ได้เดบิวต์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด กับรหัสหนังที่มีชื่อว่า เอส ที เอ อาร์ แปดสองแปด และนอกจากแสดงหนัง เอ วี แล้วเนี่ยเธอก็ยังมีงานถ่ายแบบด้วยนะครับ โดยหนังเรื่องสุดท้ายที่เธอปล่อยออกมาเนี่ยก็คือช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับกับรหัสหนังที่มีชื่อว่า เอส ที เอ อาร์ เอส หนึ่งสามเก้า หลังจากนั้นเธอก็เดินหน้ารับงานแบบอิสระไม่แน่เธอก็อาจจะออกจาก SOD ไปแล้วนะครับก็มาต่อที่อันดับที่ เจ็ด นะครับกับชิฮารุซากุไรสาวหน้าใหม่ไฟแรงที่เปิดตัวไปกับทางค่าย SOD เมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ เธอก็เปิดตัวด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับ และด้วยผิวขาวหุ่น fierce ของเธอ ก็เลยทำให้เธอกลายเป็นที่ต้องตาต้องใจของเหล่าแฟนๆหนัง เอ วี ได้ไม่ยาก เธอก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหน้าใหม่ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ ถึงเธอจะเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นาน แต่เธอก็มีผลงานออกมาแล้วมากมายเกือบเกือบหกสิบ เรื่องแล้วนะครับในตอนนี้ ก็เท่ากับว่าเธอมีผลงานออกมาประมาณ สามสิบ เรื่องต่อปีนั่นเอง โดยผลงานเดบิวต์เรื่องแรกของเธอเนี่ยก็มีชื่อว่า เอส ดี เอ บี หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง มาต่อที่อันดับที่ หก นะครับกับมาเรียวากุยที่เปิดตัวทางค่าย SOD ในปี สองพันสิบเก้า นะครับด้วยวัย สิบเก้า ปี กับรหัสหนังที่ชื่อว่า เอส ที เอ อาร์ เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ คนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่หน้าใสที่เปิดตัวได้แบบเจิดจ้ามากๆ ความสวยนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ความขาวนี่แบบถึงกับแสบตากันเลยทีเดียวนอกจากนั้นเธอก็ยังเป็นนักแสดงหนัง เอ วี ที่มีขาเรียวด้วยนะครับซึ่งปกติคนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากจะมีช่วงขาที่ค่อนข้างใหญ่กันนะครับเพราะฉะนั้นนักแสดง เอ วี ที่มีขาเรียวเนี่ยถือได้ว่าเป็นของหายากมากๆในประเทศญี่ปุ่น แล้วพอเอามาบวกกับความสวยแล้วก็ความขาวของเธอ ก็ทำให้เธอเนี่ยได้รับความนิยมแบบท่วมท้นกันเลยทีเดียว มาต่อที่อันดับที่ ห้า นะครับกับอายาโนะเพอร์เปิลชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆ แล้วก็เขียนแปลกๆนะครับแต่เราต้องค้นหาด้วยชื่อนี้จริงๆนะครับถึงจะเจอ แม้กระทั่งชื่อแปะหน้าหนังของเธอเนี่ยก็ยังใช้ชื่อนี้เลยนะครับแต่ดูจากทรงผมแล้วก็สีผมของเธอแล้วเนี่ยเธอก็เฟี้ยวแล้วก็อินดี้พอตัวเลยนะครับแล้วก็เป็นดารา เอ วี ที่เฟี้ยวที่สุดเท่าที่ผมเห็นมานะเพราะผมก็ไม่เคยเห็นดารา เอ วี ญี่ปุ่นย้อมสีผมเลยเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบความเป็นธรรมชาตินะครับส่วนรหัสหนังเรื่องแรกของเธอเนี่ยก็มีชื่อว่า เค เอ็ม เอช อาร์ ศูนย์สี่หก ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่รหัสหนังเรื่องแรกของเธอหรือเปล่าเพราะว่าประวัติของเธอเนี่ยก็หายากมากๆเลยทีเดียว ผมก็เลยเอาชื่อของเธอนะครับไปค้นหาใน Twitter สรุปก็เจอนะครับแต่เธอปิดกั้นการเข้าถึงก็จะเห็นได้แค่ผู้ติดตามที่เธออนุญาตเท่านั้นนะครับส่วนใน Instagram เนี่ยเธอก็ลงอยู่ไม่กี่รูปนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนก็มาต่อที่อันดับที่ สี่ นะครับกับลินมิยาซากิหรือที่คนไทยเรียกกันว่าลินจังนะครับวัย ยี่สิบสอง ปีที่เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เธอคนนี้ก็เคยมีกระแสอยู่พักหนึ่งนะครับหลังจากที่เธอได้ทำการทวิตเตอร์หาแฟนๆชาวไทย ให้ช่วยเป็นกำลังใจให้เธอแล้วก็สนับสนุนเธอนะครับแต่อย่างว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เปิดกว้างในเรื่องพวกนี้นะครับก็เลยไม่แน่ใจว่ากำลังใจแล้วก็แรงสนับสนุนจากคนไทยเนี่ยจะไปถึงน้องลินมากน้อยแค่ไหน แต่ด้วยความสวยแล้วก็ความน่ารักของน้องลินนะครับก็ทำให้เธอเนี่ยได้รับความนิยมในญี่ปุ่นอยู่พอสมควร แต่รู้สึกว่าน้องลินเนี่ยก็ได้ออกจากค่าย SOD มาแล้วนะครับ และเท่าที่ผมไปส่องมาเนี่ยเธอก็ยังมีผลงานออกมาอยู่เรื่อยๆ แสดงว่าเธอเนี่ยยังไม่ได้ retire ออกจากวงการ เอ วี เพราะเธอก็เคยทวิตว่าเธอแค่ออกจากค่าย SOD เฉยๆนะครับ แต่เธอก็ยังคงทำงานในแนวนี้อยู่ มาต่อที่อันดับที่ สาม นะครับกับซึสึฮอนโจนางเอก เอ วี ตัวท็อปวัย ยี่สิบสาม ปีจากค่าย SOD โดยเส้นทางการเป็นนักแสดง เอ วี ของเธอเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีแมวมองมาติดต่อให้ไป casting เป็นนักแสดง และด้วยความสวยใสนะครับบวกกับรูปร่างดีงามฉบับคุณหนูจึงไม่แปลกใจนะครับที่หลายๆค่ายจะลุมจีบในเวลานั้น ก่อนที่ในเวลาต่อมาฮอนโจจะตัดสินใจร่วมงานกับทางค่าย SOD และผลิตผลงานชิ้นแรกออกมาลงสู่ตลาดนะครับซึ่งหลังจากที่วางจำหน่ายได้ไม่นานก็ขายดียอดจองทะลุเป้า จนเธอสามารถคว้ารางวัลยอดขายผ่านไปรษณีย์ยอดเยี่ยมในแฟนซ่า สองพันสิบเก้า ได้เลยนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เลือกค่ายได้เข้ากับตัวเอง เพราะแค่ผลงานแรกก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับเธอขึ้นเป็นขวัญใจหนุ่มๆคนใหม่ทันที โดยรหัสหนังเดบิวต์เรื่องแรกของเธอเนี่ยที่เปิดตัวในปี สองพันสิบแปด ก็มีชื่อว่า เอส ที เอ อาร์ แปด ดแปดแปด มาต่อที่อันดับที่สองนะครับกับตินานานามิ ดารานักแสดง เอ วี และนักร้องผิวขาวนัยน์ตาคม ที่โดดเด่นทั้งหน้าตาและความสามารถก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบสี่ ตินาก็เคยทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง จนเธอก็ได้สมัครและผ่านออดิชั่นสำหรับยูนิตไอดอลมานะครับต่อมาในปี สองพันสิบแปด เธอก็ได้มาถ่ายแบบกับกาเวียนะครับซึ่งจะเป็นแนวเซ็กซี่อีโรติกหลังจากนั้นในปีผ่านมาเธอก็ได้เปิดตัวมาเป็นนักแสดงหนัง เอ วี อย่างเต็มตัว และหลังจากที่เธอจบการศึกษาจาก อี บี สุมัตแคสนะครับเธอก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเหล่าแฟนๆด้วยการเปิดตัวในฐานะนักร้องเดี่ยวกับเพลง Alright ซึ่งตีน่าเนี่ยก็ได้เดบิวต์เรื่องแรกกับทางค่าย SOD นะครับกับรหัสหนังที่มีชื่อว่า เอส ที เอ อาร์ เอส ศูนย์ สอง ห้า มาต่อกันที่อันดับที่หนึ่งนะครับกับอิชิดะเคเรนซึ่งตอนนี้เธอก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Kririshima Reona แล้วนะครับคาเรนเนี่ยก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับโปรตุเกสนะครับก็เลยทำให้เธอเป็นดารา เอ วี ที่สวยโดดเด่นมากๆโดยคาเรนเนี่ยก็เคยเป็นอดีตสมาชิกวงของ Idol Link ในปี สองพันสิบสอง มาก่อนนะครับก่อนจะผันตัวมาเล่นหนัง เอ วี ในปี สองพันสิบสี่ นะครับกับค่าย SOD แล้วก็สร้างผลงานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ถือได้ว่าเธอเป็นดาวรุ่งในค่าย SOD เลยทีเดียวและนี่ก็คือ สิบ อันดับดารา เอ วี ที่สวยที่สุดในค่าย SOD นะครับใครที่อยากจะดูของค่ายไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ